ในทางป่านะนี่นะอืมโอ้ยมือเช้านึ่ก็ทางแล้วมันนึ่กับผักพรอนตอนเที่ยงอ่าผักพรตอนเที่ยงเลยแล้วเจ้าถางแล้วไว้ก็ได้ย่อไว้เกินเจ้าอะไรอืมมันอันนั้นกะสิแล้วไว้มันแห้งครับก็เผาเปลือกมันบวให้มันหกืึอนเทานะะนเวลามาสิต้องจูดแล้วอันนี้คอยให้มันแห้งนี่มันแห้งก็จูดเจ้าเผาถางเผาอันนั้นออกไปแล้วเอา็อยากจะได้เห็ดไว องจะของมันอยู่ที่เจ้าออได้ป่ะเออเจ้าถามมันเปลนแล้วเจ้าตัดพื้นก <พอ S 1> ันยังไง่ะเราอยาไดใพื้นเราอยาัดอยกักอยากปักเราอยาัดตาันหา,าวากาวเอสวัสดีนลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะ บ่อยสีฝั่งลาบางไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะจะอยู่ที่ดินนอ้องลอยคื้นเ่าพี่น,น,นอ้องมันไม่ไกลเนาะทางมาจอยก็กได้เดินทางเข้ามาออดเทียมออซานเปิดการอยู่ที่ดินที่ว่ามาจอยได้ชื่อให้ทางทางน้องลอยเนี่ยพีนพ่น้องเนาะที่ดินแบบครบรอบเนีนนนนน่พี่น้องเนาะต้นข้านังฮานต้นบกกับต้นไฮลงน้อยเนาะแต่นี่แหละเพือนก็นยังบ่ได้ ตั้งเพราะว่าให้มันเคลียร์ตัวนั้นมันมาแล้วแล้วกคอยว่ากันอีกที่หนึ่งพี่น้องเนาะนี่แหละทางที่ดินที่ดอนน้องร้อยก็กลวงควงดูพี่น้องเนาะก็ดีใจที่ว่าพัได้ที่ดินใหม่นะครับได้อยู่ที่ของตัวเองพี่น้องเนาะก็สบายใจน้องทางน้องพันน่ะก็ดีใจนะเนี่ยพี่น้องก็ก็ยินดีกับน้องพันนะเนาะก็ากให้นอ้นองพันเคเนนเลียร์อย่างให้มาแล้วแล้วก็ สบายเลยพี่น้องโอเคพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องระเด็นที่เฮาชิมาหาน้องรออ้อยกะไม่แหละอนอยได้เห็นเหตุงานอะไรพี่น้องเนาะวันนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสอบถามไปพูดคุยพี่นอ้องเนาะมาจากซาสีเวลาไปบึงกันเลยพี่น้องเนาะทางไอ้เกิงเปน็นเหตุยังพี่น้องเลยมานนี้ มึงอาเธอต่อนฟ้ากันเห็ดย่างได้เหรอเอ่ยอือขอเขาเฮือนตลาดเฮือนเลยเด้อสบายดีสบายดีสบายดีอะอสบายดีอืออาเห็ดยังกันนะ

ชั่ยังฮะอยชัยังฮะมึงหันรถยุดไดบอบ่าหยังจุดใดยังฮะขันนี่บออสบายดีคันนี้ห้าสิบพันบอเออมันลายห้าสิบพันเลยเอาเท่าไรฉันส<อ>ีขายนะห้าสิบพันนึงนะฮะห้าสิบพันมันมีต้องบาทสอง

เนมรเคโคหเ็นเงใหญ่แล้วนองเน่ะไปบันเซ็ตตห่างแต่วาคนเเหงเราเลยเข่ห เสือี่ยะั่น่ะเสือเต้ยนี่เละโอเคเลเสือไอ้กึ่งคนบใสไนะสิกานว่าเสือเสือเขียวในบใส่ที่ดีเพื่อนเขาฮักมิอยากเล่าของเพื่อนเขาฮักมิอยากลองของเออนเสือมีเอเสือมีเออมาๆๆ

นะครบไม่ไอ้เก่งเก่งจริงจริงตองเลยได้เอบง

nó Các có tên như vậy không Có tên như vậy này. Có pen như vậy. แม่ว่าแม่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 โยกกะดาวแม่แม่พ่อ một hết tin nhắn hả hả theo đi lẹo phải bưng phần chân đi đẹp thì nào nó thằng bàn non rồi phần tay thằng này đấy bạn này. dù hư anh à? mô hình thì nào mô hình phải lúc quá thật sự phải bưng lúc phục giác thì nào thằng nó lại phải phải bưng nằm cạnh thì nào nơi đình của nó lại cả đây muốn cọc nam đeo thì nào nó cả thằng nó lại à chị mà bưng phần chưa lúc phù phải chắc phải đâu. Bần điện thân và thơm Phù. subscribe เแต่บังอยู่ลูกฟาดทุกินที่บุกเบิกอะไรพี่น้องเนาะดินที่หาบุกเบิกมันก็นเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเลยทางบ้านน้องลอยคันว่าเห็นหายนะกน็อาจจะสิะได้อยู่จกให้นึงพี่น้องนเนาะให้นึง nhau phải chạy làm khẩu lại gặp tên đây nó đấy thì nó ấy nó hm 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 không hm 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 พี่น้องเนาะจะมาถ่ายรวลวดเรียดให้พ่อแม่พี่น้องเบิง้งพี่น้องเลยเขวาทางน้องพันกูดอ,อยู่ได้พวกบ่างนี่แหละพี่น้อง Vâng, Ng băng, nó thằng bàn, ngon loại. phần kè cốt nhiều nó thằng ai cần phần kè cốt mày cốt tao, nó Ng bừng. Mười lẻ phi nóng, nèo. đó phi vâng. ba nhiều đông nóng. phi nó น่ะหาทักเขาเลยพี่น้องเ้ยทักเขาคือบวมี้แท้ปาะทุกการขาดส่วนน้องลอยน้องมีหัอทักเขา เป็นทีมายเด็กพี่น้องมาไทยอ่านน้องลอยอ่านพรมีพี่น้องไอซีและเบิรงพี่น้องเนาะ

Hoa, bọn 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 ว้าผมเองพี <S <s ่น้องเข้าก็มาได้งามเลยเข้าทั้งมนาช้างเพลินเนาะคือว่านแะละพี่น้องเกิดข่อยงามเกินเกิน นี่แหละที่น้่งเนาะ mm hmm. เข่าธรรมชาติดีกว่า mm hmm. แล้วแหละตามีตามเกิด ủa phi non phá thật không có ăn hết nhà nào สบายดีแล้วนี่าะพิ่งงอมาอยู่กับไม้เท้าจีแล่จะมือในถางป่านะนี่นะอือโอ้ยมือเ้านี่ก็ทางแล้วมันนี่ก็ผักพรอนตอนเทียเเเท่ยงอผักพรอนตอนเที่ยงด้ยแล้วจะทางแล้วไว,ไไวออ่ายกระดานโย้ยเขื่อนยาวอะไรอือมันมันนั่นกะ มันแหง้งครับกับเผาเปลือกมันบริาบหามันหกเคลื่อนเทานั้นเวลาทำสิต้องจูดแลวอันนี้คอยให้มันแห้งนี่มันแห้งก็จูดเจ้าเผาถางเผาอันนั้นออกไปแล้วเฮาเกยาจะได้เห็ดไ,ไว้องจะกองมันอยที่เจ้าได้ป่านเออเจ้าถางมันแปนแล้วเจ้าทัดพื้นกันยัง,งไงอ่ะเราอยากได้พื้นยาอยากอันนั้นอยากอยากตัดเราอยากทานเฮาเกาแต่ตัวเศษตัวน้อยมันแล้ว เออโต้ใหญ่กัคนหนาวก็เอาเจ้าเช็ดฐานกันแล้วแต่เจ้าแหลนเห็ดอยู่บ่อฐานเห็ดเป็นอยู่บ่บ่เป็นเห็ดบ่เป็นเผาฐานอันไหเออเผามันบ่ติดก่อนก็บมเป็นรึเปล่ามันบ่ติดเป็นนี่ไหนมันก็บ่ติดนะบมจักน้ำเผาบ่เคยเห็ดที่เถื่ออยู่เห็ดลายเถื่ออยู่แต่มันบ่ติดบ่ติดไผเชจูดให้เจ้าจ้ะยังติดส่วนลายส่วนลายไปเห็ดหนามูนะ้วบึงเห็ดแล้วก็ ไปนมู่ลา <as> <Wagner> pues ิบังมูแล้วก <Godzilla> ็ Pro ันน <sa> ั้นเนาะแม่นทันหออิดผเดียวเฮาบ่ติดจุได้ก็บ่ติดอ๋อต้องได้เจาะหัวเจาะหางมันอีกเจาะบนอันนั้นดิบนถออากาศมันบ่ถออันบนภยใหม่อยู่ในหูมันดอืเฮาเฮตคือโพพุ่นเนาะอือๆวันนี้มันบ่ติดแล้ว20,000 3ก็บ่ติดเอาตําไป เจาะทั้งหัวมันแล้วก็เอาคือทานผอกทานไัยเอาลงไว้นะครับใช้อีกอืนึกมันติดอันนี้แนวนั้นเขาเคยเ็ดโอ้ลำบากเขาเย็ดบว่ายวะย้อมยอมเขายอมมันนี่ยอมแล้วมน่เขาขุดคือกั้นขุดแบบมู่คือกั้นแต่ว่าเขาเจาะมันบถทึก่วงมันลื้อได้มันบ่ถึกมันสีดูดอันไพยอันสิดูดเข้าบ่เขาไปห้าเนี่ย หากุ๊บบัวหูแค oh, si ่เล้ยวหรือเขาหาเห็ดแต่ไดนกันคิดว่าเจ้าคิดว่าแล้วในที่นี้งอเลยบ่ฮือนคิดว่าห่อซีบึงอันนั้นก่อนหลังกันเมือใดเลยเจ้าก็คิดว่าแล้วบุญนี่ที่ได้ย่อบ่หรือว่านั่นได้ย่อ คงว่าเบาเล่าว่ะให้เร็วบุ่นก่อนจังได้ยอเออพรุ่งน้าเคลีย์แต่นั้นมดแต่ไมคือเวลาเนี่ยเคลียดทกินไม่กินจอกเพราะว่าเวลามันย่อหละมันสียากเจ้าอันนี้ให้มันแปนเรามันยังเสียน้ำเจ้ากับเผาน้ำตัวใดมันตายเลยตัวใดมันหมากเพราะว่าสิเผาแล้วพื้นเจ้าก็ได้เลยดิท่านนี้ก็ตัดหุมไว้กองไว้ต่างหากกองไว้นึ่านแล้วว่าจะกองออกมาพีมือเทือกฮอดพุ่น เพ่อนเหอป่ะเพ่อให้พูนได้พูนจะพูไปจักสิบว่าเจ้าต้องได้เอาออกอยู่นด้นอ่ะจากองบนใหม่แล้วเวลานำเผื่อสิบปั๊บจาคุดเมื่อไดย่านันก็คุดคุมคุณยังไหวตอนเสามาคุมมันสา้หรือเปล่าแมีนก็แล้วเวลาจาเคลียร์แล้วตะสิบลดอกอัน้นเมียากดอกเอาเพื่อสิเทพื้นคือแบบนี้ดิสิเทพื้นวะเทอนี่ไง ทปูนให้มันเพียงกันเลยดะนเรียกว่าบ่เทสิพังเงาะบ่อเอาก็พังเอาหรือสิตังเงาว่อเลือนได้ตังมันโมงามนะเสาแบบ้อนี้มันโมคือเสาเลี่ยมม่แรกหาเทพอให้มันแบบอยู่ในพื้นให้มันบวกยับกระเยอนกระเา็เออเทเสาเทเสามันเป็นเทพื้นเทเสาประมาณนี้นะเออหน้อยหนึ่งนะเทให้มันเออเราป็้นดอกเราหิบ่มหยากดอกสาิคนฮ็ดเออขึงบ่ครับเออ Hoa khung con khung tin sầu tìm ra khung lưng lưng là lưng lưng khout mau khout lưng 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 khout lưng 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 กันหาคุดกันตัวญา a u คุยาว a นั